การใช้ Data Combo นะครับ เนี่ยตรงนี้ Data Combo กับ Combo Box จะต่างกันครับ Data Combo นี้เราจะใส่ชื่อใน list ครับนะสมมุติเราใส่ชื่อใน list นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า Combo Box นี้เราใส่ชื่อในระเบียนเอาจากระเบียนมานะครับ เดี๋ยวดูชัดเลย อันนี้ Combo Box ครับ ถ้าเราใส่ชื่อเราต้องมาใส่ใน list ครับ นี่ครับ พิมพ์ใส่เข้าไปนะครับ พิมพ์ใส่เข้าไป แล้วกด Ctrl Enter Ctrl Enter ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Combo Box เดี๋ยวนี้ลบก่อนครับ เป็น Combo Box นะครับเอ้ยโทษทีครับ เป็น Data Combo นะครับ เราจะเอาระเบียนนะครับ จากที่อยู่ในนี้ครับ อย่างเช่น ตรงนี้คือชื่อสินค้าเราก็ดูเลย เรามาจากนี่ครับ ระเบียนชื่อสินค้า name cargo คืออยู่ใน SQL Server ครับนี่ครับ name cargo เราเอาจากช่องนี้เลย เพื่อเอามาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อเอามาใส่ตรงนี้ โดยนี่ครับอันดับแรกคือใน bound column เนี่ยเราต้องใส่ชื่อ name cargo แล้วก็นะครับใน list field ก็ใส่ชื่อ name cargo แล้วก็ใน source ก็ใส่ NODC 1 เพราะว่า NODC 1 นั้นไอ้ NODC 4 ครับ เราจะมาจาก cargo เห็นไหมครับ เราก็ต้องเลื่อนมาเลือก NODC 4 นะครับนะเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะมีข้อมูลนะครับของชื่อสินค้าเข้ามา เดี๋ยวลองดูครับ นี่ครับ พอเราคลิกขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อสินค้าทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ นี่ เพราะว่าเราเอามาจาก ADODC 4 มาจาก Name Cargo ทั้งหมดเลยครับ แล้วเราก็สามารถที่จะพิมพ์ใส่เข้าไปก็ได้นะครับ สมมติว่าจะดูเรื่องอะไรนะครับ Integrate นะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราใช้ข้อมูลที่เยอะ เราควรใช้ Data Combo ถ้าเป็นข้อมูลที่น้อยๆเราก็ควรใช้ Combo Box ครับ เห็นไหมครับ มีประโยชน์ เราเวลาเราเพิ่มก็เพิ่มในระเบียนชื่อสินค้าได้เลยอะไรก็เพิ่มในนั้นได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับทำเลือกข้อมูลจาก Data Combo ครับ